สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่Mt Buller นะคะ ตอนนี้เคกำลัง สไลด์ลงมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ความเป็น professional ของเค เราจะมาดูกันครับว่า โปรจากเมืองไทย สไลด์ลงมา รับประกันความเก่งครับ
ช่วงรอโปรก็ ดูสมาชิกก่อนนะครับ นี่พี่ปานนะครับ
ใส่เสื้อไม่เป็นครับใส่ยังไง
ดูแบบดูโปรมากใส่เสื้อยังไม่เป็นเลยครับ
รีบ
แกล้งใช่ไหม อ้าว อันนี้น้องหมวย สวัสดีหน่อยครับ เนม
นี่อะไรเต็มหัวเขาเนี่ย
ตรงนี้ก็เตรียม snowball ไว้เต็มที่เลยใช่ไหม กาดโจมตี
ใช่ เดี๋ยวพอลงมาเมื่อไหร่ก็ปาเลย
โอเคครับ
ลืมแนะนำไปพิธีกรชื่อน้องอุ้ยนะครับ มาแล้ว ก่อนเรียน
ได้ด้วย ต้องขอเวลาเคาะสนิมนิดนึงครับ
น่าจะต้องเล่นใหม่พี่ลืมหมดแล้ว feeling มันไม่ได้
ถือว่า balance บนบอร์ดได้แล้ว อันนี้ถือว่าแม่นมาก โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียน โอเค อันดับต่อไปเรามาหากันว่าขาไหนจะเป็นขาหน้า ง่ายๆเลย วิธีของพี่มันมีหลายวิธีมาก แต่วิธีของพี่คือพี่จะปั้น snowball แล้วก็พี่จะวิ่งแล้วก็ขว้าง ใช้ขาซ้ายนำ เพราะฉะนั้น พี่ก็จะใช้ขาซ้าย ในการเป็นขานำ เพราะฉะนั้น เราลองดู
ครับ
ขว้างใส่ตากล้องก็ได้นะครับ ไม่ว่าอะไร
เดี๋ยวหลบก่อนหลบไม่ได้ <laughs> มา วิ่งเลย ว้าว โอเค
ได้แล้ว
<laughs>
ขออีกรอบ เพราะฉะนั้นอันดับต่อไป เอาขาซ้าย ใส่ไป อีกเทคนิคนึงเวลาจะใส่ พยายามเอาสโนว์บอร์ดนะครับให้ขวางกับ slope ไว้ อย่างเงี้ย จะกางแขนก็ได้เพื่อที่จะรักษา balance ของไหล่ ใช่เหมือนนกเหมือนเราเป็นนก โอเค การช่วย แล้วพี่ก็จะก้าวขาขวามาข้างหน้าก้าวขาซ้าย พี่ก็จะเดิน
ยอด ได้แล้วพี่ โอ้ทำข้างหน้านิดนึง
นั่นแหละรักษาตรงนั้นไว้รักษาไว้โอเค โอเค เยี่ยมครับทุกคน
เป็นเปิดอยู่
แค่นั้นแหละ
โอเค ลองหยุดย่อขาลงนิดนึง จะได้หยุดเลย เอาเนม โอเค ว้าว ดีกว่าเนี่ย เจ๋งเลย